อ่ะพวกเองก็มากันด้วยเหรอเนี่ยมาสมัครกันเป็นเชฟเหรอเนี่ยนี่
ใช่อยากเป็นเชฟกระทะสแตนเลสนานแล้ว
ใช่
มันกระทะเหล็กไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยซ้ำซ้ำไม่เอาไม่เอาต้องเล่นสแตนเลส
โอ้นี่เรามาสมัครงานร้านซูชิกันนะมาเป็นเชฟกันคุณยายก็มาสมัครเป็นเชฟด้วยเหรอเนี่ยฮะ
ใช่ฉันจะทำอาหารอร่อยที่สุดแล้ว
อ๋อดูแล้วเหล่าแฟนคลับทั้งหลายก็อยากมาเป็นเชฟด้วยแต่ว่าเออ อะไรเนี่ย
อะไร
เออหนีเข้าไปทำอะไรอ่ะ
มันสกีบีดี้ถังขยะ
สกีบีดี้เหรอเนี่ยฮะ
อันนี้เอาอันนี้ฮาอันนี้ฮา
ทำไม มีปัญหาอะไร
โอ้ แกก็จะมาเป็นเชฟกับเขาด้วยเหรอ
ฮะ อันนั้นอะไรอ่ะช้างฟ้าคืออะไรอ่ะตามเราใช่ไหมอะไรเนี่ยฮะ
โอ
อะไรพวกแก้มาบอกอะไรฮะ อะไรกุ๊กไก่ไก่อะไรอ่ะ
นี่ก็ไก
เดี๋ยวนี้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่ด้วยเหรอเลี้ยงช้างเลี้ยงเลี้ยงหมูเลี้ยงเลี้ยงแมวเหรอฮะ
่ แล้ว โอ้ แต่ละตัว
นี่อะไรเนี่ย
นี่เจ้าหมีมานี่
แฟนคลับทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดูดิเนี่ยโอ้ยเรียงเรียงกันเนี่ย
นี่ครับทุกคนวันนี้นะครับพวกเราจะมาสมัครเป็นเชฟที่ร้านมูนไลท์ซูชินะครับมาดูกันนะครับว่าพวกเราเนี่ยจะมีฝีมือในการทำอาหารไหมปะมาเร็
ไหน
ไปเลยไปไป
วมาเร็วมาเร็ว
ไป
เส้นทาง
ไป
แล้วไป
สู่เชฟ
ไปไป
เลยไปเล
ไปเลยพวกเรา
ย
ดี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 
ลุยลุย
โอ้
วู้ฮู้ Scary Sushi สวัสดีเชฟยินดีต้อนรับสู่การสัมภาษณ์กลุ่มของคุณว้าวฉันอยู่หน้าสุดเลยนี่คือฮิโรชิ
เฮ้ย
ฉันเริ่มมูนไลท์ซูชิมาสิบห้าปีที่แล้ว
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าต้องแข่งกันเนี่ย
คุณ มาสัมภาษณ์ตำแหน่งเชฟอ๋อ เราจะจ้างเชฟที่ดีที่สุดเท่านั้นเพื่อรับงานคุณจะต้องทำอาหารทั้งหมดสี่จานให้สำเร็จเอาละนี่อ๋อมีแขกมามารับประทานอาหารพวกเราด้วยสูตรแรกของเราจะมุ่งเน้นไปพื้นฐานก่อนข้าวและโนริอ๋อสาหร่ายสาหร่ายกับข้าวง่ายๆเลยพนักงานทำความสะอาดของเรากำลังรู้สึกไม่สบายดังนั้นเราต้องไปเดินที่ห้องโถง
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอะแวบ
ขอ ขอให้โชคดี
อะไร
พ่อครัวทั้งหลาย หุยเราจะได้แข่งกันทำอาหารแล้วฉันคือเชฟที่ดีที่สุดอุ้ยเจ้าหมีอยู่ข้างหลังฉันเลยแกแพ้ฉันแน่ๆเจ้าหมี ไปคุณยาย
นี่เจ้าต่อตอปิโดแกอะไรต้องเพฉันฉันน่ะทำอาหารอร่อยที่สุดแล้วในบรรดาสี่คนเนี่ยลองดูเออ
ก่อนอื่นเราต้องไปหาข้าวก่อนส่วนผสมและโนริเขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงเหรอ หลีกเลี่ยงอะไรอ่ะตามลูกศรนี้ หลีกเลี่ยงผู้ดูแลโอเคที่เป็นคนทำความสะอาด
เฮ้ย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 
อะไรตกใจอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นชัดเลยอะไรแวบ
วะหยิบข้าวก่อนแล้ว มาเจ้าหมีมาเร็ว
ยอด
เดี๋ยวก่อนอะไรเล่าเขาหยิบข้าวกันแล้วมีเวลาอยู่เนี่ย ไว้ไว้
มันหยิบข้าวมันมีผีไงสมน้ำหน้า
อ้อ
นั่นไงบอกให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่เอาข้าวใส่เข้าไปปึ๊บเรียบร้อยได้ส่วนผสมแล้วแล้วต่อไปอะไรต่อ
ข้าวรอ
อ๋อต้องรอเหรอ
ใช่แล้วรอจากนั้นอ่ะเอาข้าวมาใส่ไว้ในจานนี้แล้วก็ไปเสิร์ฟ
อ๋อ
ใช่แล้วเมนูต่อไปมันจะโผล่มา
อ๋อเข้าใจแล้วเอาส่วนผสมตรงนี้ใช่ปะใส่เข้าไป
ว้ายสัตว์ประหลาดไปแล้วจ้า
เรียบร้อยส่งข้าวแล้วรอเมนูต่อไปใช่ไหมเฮ้ยมาแล้วสาหร่ายสาหร่ายสาหร่ายเราต้องระวังนะครับคนทำความสะอาดเมื่อกี้มันอยู่ไหนละ
รีบไปเลยมันตัดหน้าซะไปเมื่อกี้นี้
สาหร่ายสาหร่ายโอ้มีอุปสรรคด้วยเหรอเนี่ยสาหร่ายโอเค ได้แล้วฉันได้สาหร่ายมาแล้วเป็นส่วนผสม โอ้เป็นร้านซูชิสยองขวัญสุดๆอุ้ยเอาแล้วคุณยายไม่บอกอ่ะเอ้า
อ้ายายเพิ่งเห็นยายไม่เห็นเมื่อกี้ยายวิ่งเข้ามาข้างหลังยายไม่ได้หันไปมองหลังอ่ะเดี๋ยวยาย
อะไร
โอ้โห
วิ่งมาทางเนี้ย
มันตามหลังคุณยายมา
อะไรอะไรขนจมูก้
เอ้ายายไม่รู
มิสซิสวากาเมะ
อ่า
ยาย
เฮ้ย
ฉันจะทำสายยายอยู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกสาหร่ายขนจมูกแกนี่อย่าร้อนตัวดิ
่
เดี๋ยวนะทำไมมันวางทำไมมันวางไม่ได้อ่ะฮัลโหล
ร้อนตัวทำไมอะแกนี่
อ้ายหนีหนี
ไหนแกต้องวางตรงนี้ก็ต่อตอร์ปิโดตรงนี้นี่
ไหนแต่ใส่เครื่อง
อ๋อ
นี่นี่
ใส่
ใส่เครื่อง
ใส่
เครื่องบดเห็น
เหรอนึกว่า
เครื่อง
ไหม
นึกว่าเสิร์ฟจานให้เขากินได้เลยอะไรอย่างงี้โอเคแล้วก็รอใช่ไหมอ๋อได้แล้วอ๋อนึกว่าให้กินได้เลย
สาหร่ายบ้านแกได้กินทั้งต้นนะ
เนี่ย ฉันกินทั้งต้นเลยไงปึ๊บโอเคอ๋อพอส่วนผสมได้แล้วก็ทำเป็นข้าวปั้นเหรอใช่ปะ
ใช่ทำเป็นข้าวปั้น
ไหนอะเราไปเอาตรงไหนอะ
อืมไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง
เอาข้าวมาก่อน
อ๋อไปเอาข้าวกับสาหร่ายมาใช่ไหม
ไอ้แต่ระวังด้วยนะไอ้ตัวนั้นมันอยู่แถวนั้นอ่ะ
เจ้าหมีรอฉันด้วยฉันกลัว
เอามาเร็วๆเดี๋ยวท่านพาไปคัดอุ้ยแต่เดี๋ยวไปเลยเดินไปเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดเดินหน้าไปเลย
ว้าว้าว้าย ว้าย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 เจ้าช้าง
เอ้ยหลบไปเจ้าช้าง
ว้ายว้ายไปเอาข้าวใช่ปะข้าว โอเคข้าวแล้วก็สาหร่ายใช่ปะ
ข้าว อะไร
เรียบร้อยโอเคสองอย่าง แล้วจะไปทำซูชิใช่ปะข้าวปั้น
ใช่
นี่ทำไมทำซูชิแล้วทำไมมันยากเย็นจังเลยเปลี่ยนร้านได้ปะโอเคยังไงต่อนะปรุง
วาง
แล้วก็วางอาหุงข้าวแล้วก็รอเอ้ยสาหร่ายได้แล้วข้าวได้แล้ว
อะไรเฮ้ยก็ต่อตอร์ปิโดจมูกมีสาหร่ายปิดอ่ะ
<laughs> เอาออกให้หน่อยดิ
นั่น
ไม่เอา
นี่
ขนจมูกก็เปล่า
ขยะแขยงขนในขนจมูกอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องทำไงต่อวางเหรอ
เอามาวาง
เดี๋ยวมันไม่ได้อ่ะ
วางในจานเอาไปวางในจานสองอย่างอ่าวางสาหร่ายไปก่อนแล้วก็วางข้าว
วางในจาน อ๋อนี่ไงจะได้อ๋อ
อ่า อ่านั่นแหละเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยปะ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 
นึกว่าให้หั่นก่อนโอเคเสิร์ฟเฮ้ยโอ้โหเวลาเหลือน้อยมากแย่ละ
อุ้ยฉิวเฉียดเลยอะ
แย่ละเหลือหนึ่งนาที ซูชิอีกแล้ว
อุ้ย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 ขอบคุณที่ล่อให้ไปแล้วอุ้ยมันมาอีกแล้ว
ว้าย เมนูปลาเมื่อไหร่จะได้เนี่ยเมนูปลา
ไปอย่าไปอย่าไปถอยมาถอยมา
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยมาอันนี้รอมันไปก่อน
อ่ามันไปแล้วไม่ต้องไปกลัวมันหรอกเที่ยวฉันจี้มาโถผีแค่ตัวนิดเดียวฉันน่ากลัวกว่ามันตั้งเยอะ
เอองั้นแกไปเลยแล้วกัน
<laughs>
มันไปทางนู้น
อ่ะแล้วต่อตอร์ปิโดมันวางยังไงอ่ะ
วางใส่จานย่างเจ้าหมี
อ่ะฉันจะส่งไปแล้วไม่เห็นได้เลย
ไหนแกได้อะไรบ้างข้างหลังระวัง
ไม่
มามา
ไม่เป็นไร
โอเคตอนนี้ฉันเอ้าเสร็จแล้วเหรอเรียบร้อยแล้วครับผลการแข่งขันหลักสูตรแรกอุ้ยชั้นที่สาม
อะไรอ่ะแกนี่ที่หนึ่งได้ไงอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันน่ะที่หนึ่งในการทำอาหาร
สวัสดีพวกเราคือผู้พิทักษ์กลางคืนคุณอยู่ในอันตรายร้ายแรงจริงๆก็อันตรายนะ <laughs> เฮ้ยสัญญาณอ่อนไหมคุณอยู่ในท่ามกลางระหว่างมิตินี่อย่าบอกนะว่าเราต้องแข่งกันต่อเนี่ยหลักสูตรที่สองอ๋อเราต้องไปฟาร์มปลาโอเคมีเมนูต่อไปเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้องดำน้ำไปหาปลากันนะปลาแซลมอนน่ะโอเค
แกดำไปคนเดียวเลย
โอ้หนวดปลาหมึก
เออแกดำไปคนเดียวเลยนะ
ใบนะ โอเคส่วนผสมก็คือข้าวกับปลาได้งั้นเราไปห้องข้าวก่อนไปที่ห้องข้าวเมื่อกี้แล้วเราค่อยไปหาปลานี่ครับเพิ่มอ่ะหยิบข้าวแล้วก็ไปตรงปลาต่อ
อ้าปลาหมึกปลาหมึก
ว้ายคาเคนคาเคนตัวบักเอฟเลย
Oh my god.
ฝั่งนู้นหมี
ไหน
นี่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 ฝั่งนี้มาปลาตรงนี้ปลาตรงนี้
อันตรายอย่าเข้าไปในน้ำโอเคอย่าลงไปแล้วจะเก็บปลายังไงอ่ะ
แกก็โดดไปเก็บปลาตรงม่วงอ่ะ
ไปเลยตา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 ยแล้วคาเคนคาเคนไอเอาฉันไปกินแล้วเออ
เฮ้ยเฮ้ย เจ้าปลาหมึกฉันต้องเอาปลาส่วนผสมอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวอ้อยอ๋อห้ามลงน้ำหรอ
ไอ้ห้ามลงน้
ก็ใช่อะดีถ้าลงน้ำโดนคาเคนน่ะ
ฉันลงไปเอาทูน่า
แกจะบ้าล่ะ
ได้แล้วทูน่าโอเคไป ฮึบ รอ แล้วก็ไปหยิบข้าวครั้งนี้แหละได้แน่นอนหยิบข้าวมาแล้วแล้วก็ไปต้องดูนะครับว่าเจ้าผู้เอ้ยมันมาข้างหลัง ไม่มันมาข้างหลังแล้วโอ้ยไม่ใช่ห้องนี้อย่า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 ห้องไหนเนี่ย โอเคเจอแล้วตามเจ้าหมีไปโอ้โหเงียบเชียวนะเจ้าหมีแหม
ำอะไรฉันทำกับข้าวอยู่อยู่หมดจริงจังแกรู้จักเปล่า
เอาจริง นี่
บนโลกใบนี้ไม่มีคำว่าเพื่อนไม่มีคำว่ามิตรภาพด้วย
นี่จริงจังนะครับสับปลาก่อนละแล้วรอข้าวสุก
อะไรนะพี่ต่อสับปลาไม่ใช่สับปลาหลาดเหรอ
บ้าปะเนี่ยโอเคหยิบ
ต่อสับปลาหลาด
เจ้าหมีกวนแล้วได้แล้วดี เอาไปเลยซูชิรอเมนูต่อไป มีเวลาตั้งห้านาทีแน่
อ้าผีผี
อ๋ออันเดิมเหรอง่ายเลย ว้ายเฮ้ยตกใจ
อะไรเฮ้ย
ว้ายมันมาผีหยิบข้าวก่อนนี่แล้วเราก็ไปตรงปลาต่อชึบทูน่าทูน่าเอ้ยมาพอดีเลยหวึง ถึงทูน่านะครับใช้ทูน่าส่วนผสมเรียบร้อยโอเคแล้วเราก็กลับไปที่เดิม มา กระโดด ฮึบแล้วก็เลี้ยวขวา เอออันนี้ง่ายกว่าเริ่มคล่องแล้ว อ่านี่หุงข้าวก่อนแล้วก็สับปลาไปหยิบวัตถุดิบรอเลยได้ไหมเนี่ยในระหว่างทำอาหารเนี่ยเฮ้ยข้าวได้แล้ววางสับไปไว้หน่อย
พี่ต่อสับประหลาด
เสิร์ฟ เสิร์ฟเรียบร้อยมาต่อไป อันเดิมหรือเปล่า
มีอีกสับหนึ่งด้วยพี่ต่อครับ
สับอะไร
สับปะเลอ
เฮ้ยเดี๋ยว
หัวก็เป็นสับปะรด
อันนี้คืออะไรอ่ะปลาไหลเหรอ
หน้าตาสับประหลาด
ซูชิปลาไหลเหรอ เนี่ยปลาไหลใช่ไหม
ใช่ใช่เจ้าต่อตอปิโดมันคือปลาไหลนายต้องเข้าไปจับมันเย้ย
โอเคได้แล้วปลาไหล นี่คล่องแล้วแล้วก็ไปหยิบข้าว โอเคได้มาเฮ้ยเฮ้ยมันมาทางนี้เดินผ่านไปผ่านไปเออนั่นแหละผ่านไปไปแล้วหือนี่ครับซูชิหน้าปลาไหลนะครับหุงข้าวแล้วก็สับปลาแต่แบบเออพี่ต่อตอปิโดไม่กินปลาไหลนะ
อร่อยนะครับปลาไหลอ่ะ
หรออร่อยหรอ
ตำนานเขาเคยว่าปลาไหลเลื้อยปลาไหลเลื้อยเข้าไปในศพ
เอ๊ะแต่มันเป็นของโปรดยายเลยนะปลาใหญ่เนี่ย
นั่นไงมันก็ยายชอบกินศพไง
ว่า
<laughs> จะบ้านะ
มัน มันคนละปลาไหลแล้วล่ะอันนั้นน่ะ
ปลาไหลเลื้อยศพไม่รู้เหรอ
เดี๋ยวนะเมนูอ๋อขึ้นมาแล้วต่อไปเป็นสาหร่ายข้าวแล้วก็ปลาไหลโอเค งั้นหยิบข้าวก่อนแล้วก็สาหร่ายนี่หยิบข้าวแล้วก็สาหร่าย โอเคเรียบร้อยแล้วก็มาที่ปลาปลาไหล นี่เราจริงจังกันไปปะเป็นเชฟอันเนี้ย
ดูฉันก่อนเห็นไหมเนี่ยว่าฉันทำอะไร
ฉันจะล้มโต๊ะแก
อ้าวล้มดิแน่จริงแกก็ล้มดิแกไม่มีทางล้มโต๊ะฉันได้หรอกอะไรทำไม
แก รู้แล้วทำไมแกไม่เสิร์ฟแกไม่เสิร์ฟให้ลูกค้าเพราะแกเก็บไว้กินเองเนี่ยแล้วแกก็กินเอง
ทำไม เออแกไว้กินเองเหรอจิ๊กมาชิ้นหนึ่งก่อนอย่ามายุ่งไป
เนี่ยเนี่ย
ถีบเลยก่อน
ดูดูการเสิร์ฟ
ไป
ดูการเสิร์ฟของเขาโอ้โหแอบกินไปชิ้นหนึ่งนะครับ
ไปก่อนไม่รู้
ช่วยฉันหน่อย
เขาเรียกว่า
พูดดิ
ดิ
ชิมใช่ไหมหมีชิม
ใช่
ช่วยฉันหน่อยดิ
ใครบอกชิมมาแกบ้าเปล่า
โอ้ไม่มีใครช่วยเลย
อะไรใครจะไปช่วยแกที่นี่คือการแข่งขัน
อะไรอะทำอะไรอะ เออ
เฮ้ยเอ้าจะบอกนะว่าเสร็จแล้วอ๋อเหลืออันสุดท้าย
ไม่ทันแล้ว
คืองี้มันมันเป็นเมนูรวม
เอาหรอเสร็จแล้วหรอ
ก็เมื่อกี้ฉันส่งจานสุดท้ายไปเนี่ยก็จบบททดสอบเลย
ชั้นที่หนึ่ง
โอ้โหเหลือเราสี่คนแล้ว
ใครตายบ้างอ่ะ
เหลือสี่คนน่ะ
เอานั่นไง
เอาไม่มีการช่วยเหลือแล้วนะรอบเนี้ย
โอ้โหเมนูเริ่มเยอะ
เราต้องจริงจังกันแล้ว
อ่าแต่เมื่อกี้พวกแกก็จริงจังกันอยู่นะอะไรอ่ะ แสงแดดอะไรอ่ะปุ๋ยเพิ่มพลัง
โอ้โห
เอาเขาส่งสัญญาณมาอีกแล้วอ่ะคิมูระไม่ใช่คนที่เขาดูเหมือนเออเขากำลังเก็บเกี่ยวและขายกายอะไรกายพันธุ์อ่ะฮะ คุณต้องออกจากที่นั่นเดี๋ยวเราต้องออกจากที่นี่นะเจ้าหมีดูเหมือนว่าเรามีท่อรั่วอยู่
เฮ้ยเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงเราจะเป็นที่หนึ่งแล้ว
เดี๋ยวนะหรือว่าพวกเราจะถูกจับเป็นอาหารเจ้าหมี นี่อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
อย่าบอกนะว่าต้องเข้า
เห็นใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เห็น
ต้องเข้าไปที่ด้านเหรอผักอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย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 อะไรอ่ะ
อันนี้
เฮ้ยระวังน้ำหมึกน้ำหมึกเบนดี้
นี่ป้าเจ้าหมีนี่ผักอยู่นี่
ไม่รู้ฉันเอาข้าวก่อน
เออเอาข้าวก่อนดีกว่าสาหร่ายเรียบร้อยแล้วก็ข้าวโอเคแล้วก็ปลาใช่ปะไปเอาปลาแล้วก็ไปเอาผักสุดท้ายเลยปลาที่อันไหนอ่ะปลาแซลมอนโอเคปลาแซลมอนได้ครบแล้ว
ใช่ อะไรนะนิสัยไม่ดีอ่ะ
ทำไม
ปลาแซลมอนอ่ะชอบแซลมอนมอนทำอะไรผิด
โอ้มันมาทางนี้เจ้าหมีแกอยู่ไหน
เนี่ยพอเล่นมุกก็ไม่คุยอยู่ตรงปลา
ไปผักกันโอเคผักเอาไงอ่ะคูบอดิ
ไม่รู
คือยัง้ คือยังไงอ่ะคือแกดดี้อ่ะมันได้แล้วอ่ะมันไม่บอก
ไม่บอกมันกัก
อ๋อ มันมันมีอยู่ห้องนึงมันมีอยู่ห้องนึงจะต่อตอปิโดเดี๋ยวยายพาไปให้นี่นี่
แล้วต้องอะไรอ่ะน้ำก่อนเหรอ
มันนับถอยหลังอะไร
น้ำก่อนเหรอ
นี่นี่อ่า
ดีอะไรล่ะก็เร็วๆสิดีอะไรเล่า
<laughs> จะจะจะลังเลอยู่ใช่ห้องน้ำห้องน้ำ
นี่ไหนอ่ะนี่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้ยายเข้าห้องปุ๋ย
เข้าห้องปุ๋ยเหรอ
ใช่แล้วยายก็เก็บแล้วแล้วยายก็เก็บของ
ยายอยากเป็นปุ๋ยไหมล่ะ
ไหนอ่ะ
ฮะ
ยายอยากเป็น
นี่เหรอ
นี่เจ้าต่อนี่นี่มามามานี่มานี่
ปุ๋ยไหม ยายอยากเป็นปุ๋ยเปล่า
อ๋อนี่
ไม่ ยายไม่ได้อยากเป็นปุ๋ย
ไม่เห็นได้เลย
วายผี
ได้มาแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อสาม item ถือได้สามอ๋อโอเครู้ละถือได้แค่สาม item จบ
งั้นแกก็วนกลับไปอีกรอบนึงแล้วกันนะหั่นปลารอละ
แล้วคุณอยากครูบอดี้จะจริงจังไปไหนอะไม่บอกอะไรเลยอะ
เดินมาแล้วเดินตามมา
มั่วอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ยฉันยังมั่ว
เห็นปะ
มานี่จะต่อตอปิโดมาสวนผัก
อยู่เลยเนี่ย
เดินมาผัก
แล้ว
เนี่ย
เดินมา
ฉันยังมั่วอยู่เลยเนี่ย
นี่เดินมาแล้วรีบเดินมานี่ดู
อันไหนทำไงอะ
แกจะเอาอะไรมะเขือเทศหรืออะไร
นี่เนี่ยอันเนี้ยอะโวคาโด
อะโวคาโด นี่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 
ไหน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 
นี่เนี่ยม่วงๆอะอะโวคาโดเนี่ย
อ๋ออ๋อมันสุ่มเหรอ
ใช่
มันเป็นการหมุนนะดูดิเขาบอกว่าการหมุนของผักอ่ะเห็นป่ะสถานีมันหมุนหนอมันหมุนไปเรื่อยๆงั้นเราสุ่มแล้วกันนะงั้นเอาอะโวคาโดไปก่อนนี่พวกแกจะอยู่ผักกันนานไหมเนี่ย
มันก็สอนแกแหละกว่าจะได้ของ
เดี๋ยวนะแล้วเราต้องยังไงอ่ะเดี๋ยวนะเอาวางไว้ก่อน นี่วางผักไว้ก่อนชึบข้าว นี่แล้วก็ต้องหั่นปะหั่นผักมันอาจจะเป็นผักอีกชนิดหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าหน้าตาเหมือนอะโวคาโดเลยเนาะเจ้าหมี
มันเป็นอะโวคาโด
เออใช่
อะโวคาโดเอาไว้ทำข้าวปั้นได้
ใช่ใช่ใช่หั่นออกมาเป็นอะโวคาโดเลยอะเรียบร้อยเสร็จแล้วโหกว่า
หมีตัวอะไรไล่หลังเออเรียบร้อยเห็นเลยหมีตาย
กว่าจะเสร็จจานหนึ่งร้อนต่อไป
อย่าเหยียบน้ำหมึกนะถ้าเหยียบน้ำหมึกจะสโลว์นี่จะต่อตอปิโด
ฮะ
ไปเก็บผักเลย
เราต้องวนทางไหนเนี่ยอันเนี้ย
แครอทอยู่ไหนห้องไหนแครอทว้ายโดนลำแสงอ่ะ
โอเคไม่ใช่ห้องนี้แล้วแน่ๆ
แครอทแครอท ไม่ใช่ เจอละ เรียบร้อย
นั่นไง
อ๋อ ถ้าเปิดห้องผิด อันนั้นก็ชีวิตเปลี่ยนเลย แล้วก็ข้าวกับสาหร่าย
ใช่
โอเค
ออกมาระวังนะเดี๋ยวเจอไอ้ตัวนั้นอีก
เฮ้ยหัวหัวหัวลูกชิ้นเดินได้
เดี๋ยว
ข้าวใส่เข้าไป แครอทหั่น สาหร่าย บดบดบด ได้ข้าวแล้ว วาง วางใส่จาน สาหร่ายได้แล้ว โอเค แครอทได้แล้ว วาง ฟึบ นี่
แกนี่อย่าไปแกนี่
ฉันหลบมันได้
ไปขากเสลดก่อนไปแกนี่
ต้องบอกแกนี่ไปขากน้ำหมากก่อนน้ำหมากกระจายแล้วมั้งนั่นน่ะ
เอ
เรียบร้อยนะเก่งดีนักตายสมน้ำหน้า
เห็นไหมเป็นเพราะแกเลยเจ้าหัวลูกชิ้นนั่นแหละ
วิ่งจนน้ำหมากกระจายอะแกนี่
นี่ปลาอะไร ปลาแซลมอนเหรอ ปลาแซลมอน โอเค ฮึบ
บอกว่าปลาแซลมอนนิสัยไม่ดีชอบแซลมอน
ก็จริง
เฮ้ย ยังเล่นเนาะเหงาใช่ไหม
นี่
เออได้นะบอกไว้ก่อนเลย
หยิบได้สามช่องใช่ไหม
ใช่
เอาเสร็จแล้ว
ไปแล้ว
ผลการแข่งขันใครจะชนะแต่ฉันได้ที่หนึ่งอ่ะน้องๆบอกไว้ก่อนเลย
คอร์สสุดท้ายของเรา ส่วนผสมลับเหรอ คุณสามารถหาได้ห้องไหน ห้องวิจัย การแปรรูป ห้องสังเกตการ มันจะมีส่วนผสมที่อร่อยที่สุด เราขายมันหลายร้อยบาเล่ทุกเดือน เขาบอกว่ากำลังหาเส้นทางหลบหนีให้เราอ่ะ
มันจะหลบหนีทำไมเส้นทางนี้ถ้าแกหลบหนีแกก็แพ้ไปซะฉันต้องเป็นที่หนึ่งฉันบอกไว้ก่อนเลย
ดึงคันโยกเพื่อผลิตส่วนผสมพิเศษ
ไม่ดึง
ไม่ดึงแล้วมันจะแปรรูปให้แกไหม
ไม่แปล
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
ตัวอะไรอะ
แมงวันแมงวันยักษ์
ไปเอาปลาก่อนดีกว่าแล้วก็ข้าว ปลาทูน่า ชึบ หยิบปลาทูน่าก่อน นี่
ถึงถึง
ปลาทูน่าแล้ว อุ้ย มันมา
ไอ้หลบเดียวหลบเดียวระวังนะฉันรู้สึกมันวิ่งไวขึ้นนะเจ้าต่อตอปิโย
ใช่
แกอาจจะแก่เกินไปก็ได้วิ่งช้า
ฉันบ้าเลยฉันน่ะย้าย speed นะ
แล้ววัตถุดิบลับมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไอ้ห้องนึงแต่ว่าอันตรายหน่อยนะมันมีตัวตรวจจับด้วยอะฉันพยายามหลบๆอยู่เนี่ย
เจอละ นี่หรอ ห้องนี้ใช่ไหม ห้องสังเกตการณ์ เครื่องแปรรูป ผมมีแมลง โอเค หลีกเลี่ยงแสงของพวกมันได้เลย อยู่ไหนบ้าง โอ้ย โดนแมลงจับอ่ะ คนอื่นไม่พูดอะไรกันเลย ตายแล้ว
พยายามอยู่ตั้งใจเล่นสุดๆไปเลย
อย่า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 โดนพึ่งต่อยเอ
โดนพึ่งจับฆ่าตาย
เดี๋ยวนะ ดูมันวิ่ง นี่ ไอตัวนี้มันจะวิ่งย้อนมา แล้วเราก็ไปเดินตามมัน เฟิร์ฟ ตรงนี้หลบได้ แล้วก็ไปตรงนู้น ทันไหม ทันไหม เฮ้ย ทันอยู่ โอเค เกือบ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ ชึบ มา แล้วตรงนี้ไปยังไงอะ มันจะเดินมาตรงนี้ โอเค รอมันผ่านไป อ่ะมันผ่านไปแล้วอุ้ยทันไหม ฮึบทัน เรียบร้อย ขึ้นบันไดเหรอมีซ้ายกับขวาอ่ะไปขวามีแมลงไหมตรงนี้เจ้าหมีตรงนี้มีแมลงปะ
ไม่มีไม่มีเปิดได้อยู่
อาสับคันโยกแล้วแล้วเครื่องแปรรูปจะมาเหรอ
ใช่
ใช่
ฉันทำอยู่
มันจะ มันจะทำงานตรงนั้นแล้วเดี๋ยวรอรับฝั่งอ่าซ้ายมืออะที่มันจะเป็นเหมือนแคปซูลอ่ะ
อ๋อตรงนี้ปะ
อ่าของฉันของฉันฉันมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มตาแตกเลยเดี๋ยวก่อนคำ
ใช่ใช่
ขอแซงคิวไม่ได้เหรอ
อวย ไม่ได้
อ๋อนี่ไง
นี่ไงของแกกำลังมานี่ไง
ได้แล้วแล้วก็กลับไปใช่ไหมโอ้โหกลับยังไงเนี่ย
ใช่
สภาพอ่ะรอแมลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเดินไปมันไปแล้ว ฮึบ อืมหุยเกือบ แล้วก็เดิน เฮ้ยเริ่มคล่องแล้วไปเจ้าแมลงไป นั่นแหละ ทางนี้ ชึบ เรียบร้อยแล้วก็มาทางนี้ โหเมนูนี้ยากสุดๆไปเลย
มันยากตรงไอ้แมลงเนี่ยแหละ
จริง
หนีระวัง
ได้ข้าวแล้วโอเคแล้วก็ปลาแล้วเนี้ยมันไว้ไหนอ่ะโอเคเดี๋ยวรอก่อนข้าววาง
ดูจากรูปแล้วฉันว่ามันน่าจะเอาผสมในจานเลยอ่ะ
น่าจะใช่โอเคเอาเครื่องปรุงนี้ผสมกับจานนี้ไปเลย เรียบร้อย ได้แล้วโอ้โหกว่าจะได้หนึ่งจาน มาเร็วเจ้าบี เอาคุณยายก็ได้แล้วนี่
ฉันเพิ่งได้มาเมื่อกี้เองอะแต่ฉันยังไม่ได้ต้มข้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลยกว่าจะผ่านได้อะฉันแทบเศร้าแทบแย่เลย
เอา เออเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเย
อ้า
เรียบร้อย
้
ใคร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 จะเป็นคนโดน
น่าจะยังไม่จบนะ ผลการแข่งขันรอบที่สี่ชนะอันดับหนึ่งสวัสดีอีกครั้งระบบเซ็นเซอร์
ไม่ไม่อยากคุยด้วย
อยากเจอ
โชคดีที่เราพบทางออกบนชั้นสองเหรอห้องปฏิบัติการวิจัยคิมุระคุณต้องไปที่ลิฟต์วิจัยเรากำลังจะเปิดใช้งานตอนนี้แต่ไม่สามารถเปิดได้นานมากฮะหนึ่งนาทีเนี่ยนะใครจะวิ่งทันอะไรอ่ะกำลังยุติการออกอากาศขอบคุณพระเจ้าเชฟงานน่าทึ่งเราทุกคนประทับใจกับทักษะการทำอาหารของพวกคุณมากๆในความจริงแล้วผู้ที่รับประทานอาหารของเราก็ประทับใจที่เขาต้องการคุณเป็นส่วนตัวอะไรอ่ะของหวานฉัน
ไปทำไม
ไปไหนก็ไปไป
Oh my God.
ไปแล้วฉันหนีแล้วคุณยายแล้ว
หลบแล้วเจ้าต่อตอปิโดว้ายด้านซ้ายด้านซ้ายหลบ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 เร็ว
อุ้ย ไปที่ลิฟต์ให้เร็วที่สุดอุ้ย
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าโอ้ยอุ้ยรอดรอดรอดเข้าลิฟต์ไปแล้วโอ้ยโอ้ยเกือบ
รีบรีบ อ้า เจ๋งเจ๋ง
อุ้ยเยอะ
แล้ว
เยอะมากโอ้มาอีกตัวลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์อยู่นี่ โอเคเข้ามาทัน เกือบไปแล้วเร็วคุณยาย
ยายเข้ามาแล้วทันพอดีเกือบไม่ทันเลยเจ้าต่อเจ้าพี่โย
คุณยาย โอ้โห หน้าตาน่ากลัวมาก
ใครอะ
เอ๊ะแหละ โอเคห้องปฏิบัติการวิจัยคิมูระนะครับเรามาแล้ว
ทางไหนเนี่ยเจ้าต่อตอปิโด
ซูชิแสงจันทร์
ว้า ตายแน่
อุ้ย
เอ๋
คุณอาจจะสงสัยว่าสถานีนี่คืออะไรเราจะรับรางวัลร้านซูชิที่ดีที่สุดเป็นเวลา
เอ๋
สิบห้า ปีติดต่อกันจนกระทั่งหนึ่งปีที่ผ่านมาผู้วิจารณ์ตัดสินว่าซูชิแบบดั้งเดิมน่าเบื่อพวกเขากล่าวว่าไม่สามารถสร้างอะไรใหม่หรือน่าสนใจได้เลยไม่มีอะไรใหม่ๆพวกเขาก็เลยปล้นชื่อตำแหน่งของเราและมอบให้กับร้านอาหารฟิวชั่นฉันสัญญาว่าจะพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาผิดโดยการหาส่วนผสมใหม่อย่างสิ้นเชิงและฉันพบมันในความลึกของมหาสมุทรตัวอะไรเนี่ยซูโนวารีปะเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่รู้จักกันดีเพียงอย่างเดียวในชนิดของมันอย่าบอกนะว่าเอาปลาตัวนี้ไปทำซูชิ ดี เอ็น เอ ของมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากที่อื่นบนโลกนี้โชคดีที่มันผลิตไข่จำนวนมากอย่าบอกนะว่าไข่เหล่านี้เป็นปาฏิหาริย์การทำอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราอย่าบอกนะว่าเราจะต้องไปเอาไข่ของมันน่ะสถานที่ทดสอบ
นี้ โอ้ย
ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนี่คือการเก็บรักษาบรรจุภัณฑ์ อ๋อเก็บไข่ของมันเหรอปลาตัวนี้
อย่าบอกนะว่าไอ้วัตถุดิบพิเศษนี่คือ
ก็คือซูชิแสงจันทร์อะไรที่ทำให้ไข่เหล่านี้พิเศษมากเฮ้ยมีคนโดนจับทุกคนอยู่ที่ไหน เขาจะกินมันแล้ว ว้าย
เออ
กลายเป็นสัตว์ประหลาดเมื่อกินไปแล้วคุณก็จะไม่อยากกินอะไรอีกเลยยกเว้นบางทีอาจจะเป็นมนุษย์หรือสองคนหรืออะไรซูชิแสงจันทร์ไม่น่ากินเลยอ่ะนี่ครับนี่ไงเจ้าตัวนี้ไงมันมาจากดินแดนในระหว่างที่เราเรียกว่าวอยโอเคเราต้องไปไหนต่อวาร์ปหรอการส่งสัญญาณมาถึงอีกแล้วถึงเวลาแล้วที่พวกฉันจะพาพวกคุณออกจากที่นี่ไปแล้วไม่มีเวลาที่จะคิดแล้วไปก่อนที่คิมุระจะหาคุณไปแล้วจ้า
ไปเร็ว
ฮึบกระโดด ชึบ ฮึบ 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 ชึบนี่ อย่ามาอย่ามาอย่ามาวาร์ปเข้าไปเลย เราหลบหนีได้แล้วสรุปก็เราก็ไม่ได้มาเป็นเชฟนะครับเรามา Survivor จริงๆพวกเราเอาไงต่อเนี่ยก็คือไม่มีงานทำกันแล้วอ่ะไม่ได้เป็นเชฟแล้วอ่ะ
กลับบ้านโอ้โหไม่กลับบ้านจบ
ไปเถอะ
แล้วร้านเนี้ยมูนไลท์ซูชิเนี้ย
เออไม่อยากเป็นแล้วเออกลับบ้านเถอะ
เอาไม่แข่งกันแล้วหรอ
บางอย่าง
ไม่แข่งแล้ว
ความฝันบางอย่างก็ทิ้งตรงกองถังขยะก็ได้นะ
งั้นรอรถมารับแล้วกันตรงนี้ทุกคน
ยายเข็ดแล้วจะไม่มาอีกแล้ว ที่อะไรก็ไม่รู้น่ากลัวมากๆเลยนึกว่าจะมาทำแค่ซูชิอย่างเดียวมีสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลย
แล้วเราจะ
ไม่เป็นมาละเชฟอะ
ก็น่าสับประหลาด
นี่แล้วเราจะเอาอะไรกินน่ะ
ถังขยะนี่มีเบอร์เกอร์อยู่หยิบไปคนละชิ้นแล้วกัน
เหรอโอเคมาไหนดูหน่อย
ไม่ใช่แล้วไปแล้วทุกคนบาย